จัดเตรียมงานเรียบร้อยหรือยังฮะ
แหม โอ้โหนี่เดี๋ยวฉันถูกรางวัลที่หนึ่งฉันจะซื้อกระเป๋าใหม่ให้แก
นี่กระเป๋ารับซองกูนะ เอ้ยอย่าพูดมาก
เช็ค
เน่ไม่ต้องพูดอะไรมากการการเตรียมเรียบร้อยหรือยัง
เตรียมหมดแล้ว
ดนตรีลิเก
ไม่ต้องห่วงฉันหาไว้หมดแล้วแหละ
โต๊ะจีนเรียบร้อยแล้ว
เออหมดแล้ว
แล้วนิมนต์พระวัดไหนมาฮะ
พระ
อืม
ตายแล้วพี่
อะไร
ฉันลืม
ลืมอะไร
ลืมนิมนต์พระ
ฮะ สีกา งานมงคลอย่างนี้แต่ลืมนิมนต์พระได้ยังไง
แล้วแล้วจะทำยังไงอะ
แล้วเวลานี้จะไปนิมนต์พระที่ไหนทันนะฮะ
ไม่ได้เลย
ลืม
ก็พี่ไม่ช่วยฉันอะไรเลย
อะไรลูก
ไม่มีพระก็ไม่ต้องแต่งวันนี้ก็ได้
เฮ้ยไม่ได้ยังไงต้องแต่งวันนี้
แล้วใครจะสวดอ่ะ
จะไม่แต่งได้ยังไงฮะ
เดี๋ยวลุงบอเทคเอาลูกไปไม่เป็นไร
โอ้โห ลุงมันเหมือนที่ไหนอ่ะ
เออนะไม่ยังไงก็ต้อง
ครับ
พี่ไม่ช่วยฉันทำอะไรเลย
แม
กูก็รับซองแขกมันเยอะเว้ย
่ กระเป๋าท่านลุงน่ารักเนาะ มองดู
ไม่มีเวลาแต่งหน้าแต่งตา
แม่ ท่านลุงจะปัดแก้มทำไมเนี่ย
เอางานลูกสาวแต่งงาน
พระ แม่ เสียงอะไรอ่ะ มองดู พระ แม่ มอง องค์หลังนี้ปองผมไม่หมดใช่ไหมเนี่ย มีต้นตอด้วย พระ แม่ มอง ดูดู
แหม ลูกคอเยอะซะด้วย
เฮ้ยพวกเลย
สีกาเสียงอะไรหน้าบ้านไปดูสิ
เออฉันไปดูให้
เดี๋ยว
เสียงอะไรก็ไม่รู้
เลยเลิกเลยยามเขาแล้ว
ว้ายคุณพระ
เดินบิดอย่างนี้เดี๋ยวก็สึกกัน
หลวงพี่
ศึกไปจีบเหรอ
ไปถีบ
หลวงพี่เจ้าคะ
เจริญพร
หลวงพี่จะไปไหนเจ้าคะ
อาตมาจะไปช่วยหลวงพ่อเจ้าอาวาส
ที่ไหนเจ้าคะ
ไปวัดธรรมกายโยม
ไปช่วยอะไรอ่ะ
ไปช่วยเขา
จะไปทำไมเจ้าคะไม่ต้องไปเจ้าค่ะอยู่นี่แหละดีแล้ว
เขาแจกหน้ากากฟรีนะ
หลวงพี่เจ้าคะหลวงพี่จะไป
มีนะ แจกหน้ากากเหรอ มีหน้ากากทุเรียนป่ะ
ไม่ เอาไปทำไมหน้ากากทุเรียนเลย
เอ้า
เออถ้าอย่าง
หน้ากากอะไร
หลวงพี่รีบไหมเจ้าคะ
เอ่ออาตมาก็ไม่รีบหรอกโยม
ถ้าอย่างนั้นเออฉันขอนิมนต์ที่นี่สักชั่วโมงสองชั่วโมงได้ไหมเจ้าคะ
นิมนต์ทำอะไร
นิมนต์ฉันหอเจ้าค่ะ
ฉันหอ
เจ้าค่ะ
หอใครละหอโยมไง
โอ๊ย ไม่ใช่เจ้าค่ะ เอ่อ ลูกชายกับหลานสาวจะแต่งงานกันเจ้าค่ะ
ลูกชายลูกชายนี่ลูกใคร
ลูกอีฉันเจ้าค่ะ
และหลานสาว
หลานสาวนี่ลูกของพี่ชายพี่ชายนี่คลานตามกันมาเลยเจ้าค่ะ
อ๋อก็คือเป็นญาติญาติกันนั่นแหละ
พี่น้องกันเลยเจ้าค่ะ
จะแต่งงานกัน
เจ้าค่ะ
เออดีจะไม่ให้สมบัติเป็นของใครเลยว่างั้นเถอะ
เรือล่มในหนองเจ้าค่ะ
อ๋อเรือนลมในหนอง
นะคะ
โอ้โห เอาจะจะเลยเฮ้ยจะรับก็เอ้ยรับเอามือป้าป้าเอออาบัติแล้ว
นี่ค่ะ ไม่ได้เตรียมผ้ามา
อ๋อไม่ได้เตรียมผ้าผ้าประเคนมาเออไม่เป็นไรโยมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาตมาจะว่าแวะให้สักสามชั่วโมง
ขอบคุณเจ้าคะ
เรียกเรียก่เรียกรถตุ๊กตุ๊กให้ด้วยนะเดี๋ยวไม่ทัน
เออมีแต่มอไซค์วินได้ไหมเจ้าคะ
ได้ได้ได้จีวรกำลังดี
เจ้าค่ะ
ถ้างั้นเออแล้วคุณโยมงานกระทันหันอย่างนี้เรื่องปัจจงปัจจัยว่าไง
โอ้ยตายแล้วเรื่องเนี้ยหลวงพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเจ้าคะคือว่าเจ้าเออหลวงพี่มาสามองค์ใช่ไหมเจ้าคะ
จะ ก็ เรามากี่องค์
ไม่รู้
หนึ่งสอง
อ่า ไม่แน่ใจ
ไอ้นี่เขาครบองค์เปล่าไม่รู้
ใช่คนไหมจ๊ะ
ใช่คนไหมโอ้ไม่อยากพูดเอ้ยคุณโยมเห็นสามเหรอจ๊ะ
เห็นเจ้าค่ะ
คุณโยมผู้หญิงเห็นสามเหรอจ๊ะ โยมเจ๊ โยมเจ๊ด้านบน
อะไรครับ
เห็นกี่องค์จ๊ะ
สามครับ
สามเหรอ
ครับด้วย
เออ
เจ๊ครับ
อันนึกดีแล้วนึกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะเนี่ย ก็มายืนใกล้ๆเนี่ยมายืนให้คนขำ <laughs>
นิมนต์ครับนิมนต์
อ่าแล้วเท่าไหร่ให้เท่าไหร่
สามองค์ดิฉันให้พันห้าเจ้าค่ะ
ผ่านนะได้เลยได้เลย รับนิมนต์เลย
นิมนต์ข้างบนเจ้าค่ะ
ไม่ต้องทำหนังส่งหนังสือเนาะ
นิมนต์ครับ
เออ
นิมนต์กันกลางทางอย่างนี้เลย
แต่สีกานิมนต์หลวงพี่เขาขึ้นมามา
หลวงพี่เจ้าค่ะ
หลวงพี่
นิมนต์ข้างบนเจ้าค่ะ
ขึ้นมาเดี๋ยวไปกัดหมาเขาเข้า
นิมนต์ครับ
ค่อยๆเดินนะเจ้าค่ะ
องค์อื่นนะขึ้นง่ายครับองค์นี้ห่มผ้าซะตึงเลยครับ
ระวังครับระวัง
อืม อืม โอ้โห
เดินเหมือนเพนกวินเลย
และอีกขั้นสุดท้ายนี่ครับ
นั่งเลย คือมังบน
มองซ้ายมองขวาครับ เดี๋ยวพอได้จังหวะ
เฮ้ย เออ ตกใจอะแก ลงมาไม่ใช่พระประธาน
แล้วผ้าตึงจะนั่งได้เปล่าไม่รู้ เออ
ทำอะไรอ่ะ คลี่ผ้า ไปเสียงเครือจัง
อ่า
เอออะไรนะน้ำเนื้อไม่มีน้ำ
ไอ้หนูไปเอาน้ำมาถวายพระลูก
คนใช้ได้ใช่ปะ
ใช้ได้ครับใช้ได้ รอสักครู่นะครับ
หลวงพี่
หืม
ขอถวายปัจจัยองค์เท่าไหร่เนี่ย
โอ้แล้วยืน ไม่ได้ฟังนู่นฟังนี่เขาเลย เขาให้มาพันห้าให้มาแบ่งกันเออสามองค์ผมห้าร้อยผลยาห้าร้อยคนขับรถอีกห้าร้อยที่เหลือท่านก็เอาไป น้ำปานะจ้ะน้ำ
เดี๋ยวครับพลเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยว องค์เท่าไหร่กันแน่
โอ้โห ต้องให้พูดย้ำหลายๆครั้งมันเป็นยังไงกันเนี่ยฮะ มันมาโหเลยเนี่ย ฟังดิฟัง แล้วเอาหูมาเลยหูฟังดีๆนะ เขาให้มาพันห้า พันห้าให้มาแบ่งกันผมห้าร้อยสนธยาห้าร้อยคนขับรถอีกห้าร้อยที่เหลือท่านก็เอาไป
กูได้อะไรวะเนี่ย องค์เท่าไหร่กันแน่
โอ้ ค่อยๆคุยกันก่อน นะรู้ป่ะเนี่ย เขาให้มาพันห้าผมห้าร้อยสนธยาห้าร้อยและท่านอีกห้าร้อย
แล้วคนขับรถมึงล่ะ
ติดมันไว้ก่อน มันไม่ได้ตรวจกับเรา นะ
อ่าหนู น้ำลูกน้ำเร็วพระรอแล้ว เออ มาถวายพระอาจับต่อๆกันนะเสวิกา
โอ้โห พระสามองค์ถวายน้ำขวดนะครับ
โอ้โห โยมไม่เทมาล้างมือเลยล่ะ เออสามนิ้วเลย อ่ะอ่ะ เจริญพร อืม เฮ้ยไปดูหน้าบ้านที่ใครเบรกรถวะ เอายังไง มามาถวายถวายจับต่อต่อกันโยมเจริญ โยม
เจ้าค่ะ
เอาตังค์ไปซื้อโค้กนี่สักขวดใช่ปะ
ซื้อทำไมน้องพี่ เป๊ปซี่ก็มี
หืม เมีย
เนี่ย
ก็ โยมฉันแต่แล้วพระยังไม่ได้แดกเลยอะ
โอ้ไม่เอาน้ำเปล่ามาลูกไป
ฮะ
เดี๋ยวรอน้ำเปล่าก็ได้พี่เถอะ
เออแล้วรอแป๊บ แล้ว แล้วใครอาราธนา
อ๋อเดี๋ยวผมรัตนาเองครับ
เจริญพร กระโถนไหม
คืนแล้วครับ
เออคนบ้าอะไรเกินกระโถน
เอาแล้วพี่นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
โยม โยม จะคลอดยังจ๊ะ
โอ้โหใกล้จะเบ่งพอดีเลยเนี่ย
เออเจริญพร
ไล่เสียงหน่อยหลวงพี่ไปได้ท่องซะนาน
ดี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 หน่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มายุงมายุงสูงเท่ามายาง ไม้หักขวางทางตีหัวพระ มายุงมายุงสูงเท่ามาเยงพระมาเองเขาเรียก ว่าพระตะกระ
คุณโยม
หืม
ต่อยกูเปล่า
อะไร
แม่มีเหงื่อด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สู้นะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแบบ
แค่กำหมัดก็น่ากลัวแล้วอ่ะ
ขอยืมตาลปัตรที่บ้านหน่อยนะ
จ้า
เออ
เอาสบายครับอ่า เรียบร้อยแล้วครับหลวงพี่โอ้โหเจ้าคณะประเทศมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเตรียมรับศีลได้เลย
โอ้ยตายแล้ว
ไม่ธรรมดา
เตรียมรับศีลไป
องค์สองทักม่วง
ยังไงอะ ฮะยังไงหืม
อะไร
ยังไง
อ่ะ
หืม เขาจะทำงานทำการมั่งก็มาถ่ายอารมณ์อะไรเนี่ยฮะ ดี
หลวงพี่ตาลปัตรล่วงมาแล้วครับ
มาทำงานก่อนแล้วค่อยเล่น
ตาลปัตรล่วงแล้วครับ
เล่นแม่งทุกวี่ทุกวันอะไรนักหนาไม่รู้
ว้าย
โอ้
ใจอยู่กับเนื้อกับตัว
หลวงพี่ หลวงพี่
นะ
ตาลปัตรตาลปัตร
เจริญพร
ตาลปัตรตาลปัตร
อะไรเล่า
หน้าตาลปัตรเนี่ยไอ้ นั่นใครอ่ะ
โยมเมีย
องค์สองถ่ายอย่างเดียวเลยครับ